กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดสุผู้สุคนสมองสุบอน กราบสบายดีพี่ปานาอามาพบมาพ้อกันแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกับช่องบ่าวขวัญบ้านนา มื้อนี้ก็มาซื้อเครื่องของเกียมไว้พ่อแม่พี่น้อง มาซื้อพวก อันข้าวต้มขนมให้พี่น้องเอ้ยเตรียมเนาะเพราะมันก็ยับจ้อหม้อเข้ามาแล้วพ่อแม่พี่น้องสำหรับงานแจกของตาจ่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้ตั้งวันจันทร์เด้อพ่อแม่พี่น้องสองค่ำ เฮาก็เริ่มแต่พี่แหละ แต่หนึ่งค่ำพี่แหละพ่อแม่พี่น้องวันอาทิตย์เนาะ อันนี้เฮาก็สิมาซื้อหัวหอมพ่อแม่พี่น้อง ซื้อหัวหอมไว้ถ้าเกียม เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพ่อแม่พี่น้อง จะได้ก็ขอบพระคุณป้าล่วงหน้าเด้อเพิ่นว่าเพิ่น เป็นเจ้าภาพเพิ่นว่าซอยข้าวปุ้นเฮาร้อยซาวโลพ่อแม่พี่น้องมากับแม่น้องเดือนเพิ่นมื้อนี้ ก็เฮาก็ได้รับอัน จากครูบอยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องจากปู่เพิ่นว่าให้มาซื้อเครื่องของเนาะ กะเกียมไว้ไปเฮ็ดอัน เขาเตรียมเฮ็ดข้าวปุ้นชุดใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ร้อยยี่สิบกว่าโลพ่อแม่พี่น้องมาลุ้นมาชมกัน เฮาก็สิมาซื้อพวก หมากไม้พ่อแม่พี่น้องแต่งผ้าขาวให้ตาจ่อยมื้อแลง เอาสองหมากนั่นเท่าไหร่เออสองหมาก พวกเฮาสิเฮ็ดผ้าขาวให้ตาจ่อยเป็นมื้อสุดท้ายพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้
เออเอาหมดแล้วเนาะ เอาสามสิบห้าพันนะ เอาอย่างเดียวนี่
ซื้อหมากไม้พ่อแม่พี่น้อง มาเลาะตลาดมื้อนี้ พวกเฮาก็ซื้อพวกข้าวต้มขนมแล้วเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง ของอยู่ของกินก็บ่ทันได้เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อขอบพระคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะที่ให้กำลังใจบ่าวขวัญแล้วก็ฝากเงินมาช่วยตาจ่อยพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบมกขอบใจที่เมตตาครอบครัวบ่าวขวัญพ่อแม่พี่น้องถ้าบ่ได้พี่ได้น้องก็โอ้ยบ่าวขวัญก็คงสิแย่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่าวขวัญหาบ่ได้มีหยังพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็แบ่งเบาภาระบ่าวขวัญได้หลายอย่างเนาะ จั่งใดก็ดีใจหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ว่าทาง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยทางฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศ ที่ว่ามาให้กำลังใจครอบครัวเฮาก็ขอมุกขอบใจเด้อ ก็เหลืออีกวันจันทร์พ่อแม่พี่น้องก็เป็นมื้อแจกข้าวเพิ่นมื้อสุดท้ายพ่อแม่พี่น้อง พากันมาเลาะซื้อเครื่องซื้อของ อันนี้ก็สิเป็นหมากเคี้ยวพ่อแม่พี่น้องไว้ท่าห่อหมากห่อเมี่ยงเนาะ มากับแม่น้องเดือนเพิ่นแต่ผู้แลเช้าๆมื้อเช้านี่บ่าวขวัญก็ไปหาอันอันนั้นไว้พี่น้อง หาเอาถ้วยเอาชามเนาะมาไว้ มาจากเฮือนบ้านหลังสีเขียว ก็ขอมุกขอบใจบ้านหลังสีเขียวที่เพิ่นว่าช่วยเราเต็มที่พ่อพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มีเพิ่นก็โอ้ยชีวิตเราก็คือสิย่ำแย่ขนาดพ่อพี่น้อง นี่แหละพ่อพี่น้องที่เราซื้อมาเนาะ ก็มีนม แล้วก็ดีโด้พ่อพี่น้อง พร้อมกับขนมปิดสามปิดเนาะ แล้วก็จองตาข้าวปุ้นพ่อพี่น้อง หลายสิ่งหลายอย่างเนาะพวกข้าวต้มขนม
เข้าในเมืองตอนบ่ายพี่น้องเอ้ยแดดโพดโพ ทั้งร้อนทั้งอ้าวแถมแอร์รถเฮากันเนาะมันบ่เย็นพี่น้องเอ้ยเหือแตกเหือแตน
เราก็ไปซื้อพวกอันหลายสิ่งหลายอย่างพ่อพี่น้อง
ยังสิแวะอีกตลาดหนึ่งพี่น้องเอ้ยยังบ่แล้ว
งานตาจ่อยก็โอ้ยเฮาว่าสิเฮ็ดได้น้อยพ่อพี่น้องเอ้ย แต่ก็เบิดหลากหลาย
แต่ก็ยังดีที่มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยแหละเนาะ
แม่น
ใหญ่งานใหญ่ย้อนหยังย้อนผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านเพิ่นเข้ามาช่วยถ้ามีแต่เฮามีแต่แรงเฮากำลังเฮาก็คือสิบ่บ่ใหญ่บ่ยิ่งใหญ่ปานใดดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดตามเฮามีนี่แหละเนาะก็ขอบกับพระคุณอันผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านและก็กล่าวขอบพระคุณพี่น้องพี่ป้าน้าอาเนาะทุกๆคนที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนั่นแหละเนาะพี่น้องผู้ที่ช่วยเหลือทั้งเงินและก็ช่วยเหลือทั้งกำลังใจพี่น้องเอ้ยก็ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆเนาะ
เออสู้ไก่ซิ่ง บ้าน
ยังสิได้แวะซื้อเครื่องอยู่พี่น้องเอ้ย จอดห่มแน่
เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องบาดนี้ฮ้อนแดดแฮง แวะกินเตี๋ยวข้างทางพ่อแม่พี่น้อง มาซื้อของให้ตาจ่อยเนาะไว้ แจกข้าวตาจ่อยพ่อแม่พี่น้องน้องมวย บ่ไหวเพิ่นว่าโหลดบ่ไหวเพิ่นว่า ฮ้อนเอ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แอร์อาก็บ่มี <laughs>
เอฟ
ขึ้นนั่น รถหมู่นะพ่อแม่พี่น้อง ขึ้นไปแล้วสิเย็นสำหรับรถบ่ฮ้อน
ไปสมอบเตาทาน
<laughs> ขึ้นไปซ้ำมัน <laughs> อบเตา
มือจะเดือนสีขาว
อ่านพาพ่อน้องมวยไปหาหมอ อยู่แก่งกอกพ่อแม่พี่น้องช่วยฟังเพื่อมาฮอดว่าคีมแกงหัวบ่ไหว กินเตี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเบิดมื้อ บ่ควรก็แบบว่ายากพ่อแม่พี่น้องแล่นนำเวียกนำงานนี่แหละ มื้อนี้ก็มาซื้อ อัน ของให้พี่น้องเอ้ยกะเกียมเพราะว่ามันก็ งานเราก็ยับจ้อหม้อเข้ามาแล้ว บ่ทันพากันกินข้าวเช้าให้พี่น้อง กินเตี๋ยวเอา จะได้แหละสู้ๆครับพ่อแม่พี่น้อง จั่งใดก็มาชิมก๋วยเตี๋ยวฝั่งลาวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เครื่องปรุงก็สิหลายแหน่เนาะ นี่แหละ บ่าวขวัญกลับมานี่ก็มากินประจำพ่อแม่พี่น้อง เข้ามาในเมืองก็มาแวะกินประจำ มื้อนี้เราก็อดใจบ่ไหวพ่อพี่น้องเอ้ย แต่ก็ไปพบไปพ้อกันอยู่เฮือนพ่อพี่น้องเขาก็สิได้กิน ก๋วยเตี๋ยวก็อะไรก็สิได้พากลับบ้านพ่อพี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดเวียกอันใหม่เนาะ มาฮอดเฮือนไปเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง ของที่เราซื้อมา เดี๋ยวสิมาคิดไล่เบิ่งอีกทีหนึ่งพ่อแม่พี่น้องว่าเบิดไปเท่าใด แต่สิได้ฮู้ว่าจำนวนมันเบิดพ่อแม่พี่น้อง มีแต่ข้าวต้มขนมเนาะแล้วก็ อุปกรณ์ ตัวพ่อพี่น้องเอ้ย
อะ นี่อันนี้นี่ สบายดีป่ะลูกไหม กินบ่นี่ ไส้ครีม
เข้าไปในกันเลยพ่อพี่น้อง ป๊าดยายก็นอนพอยายพ่อพี่น้องเอ้ย เมื่อยแห้งเพิ่นว่า นี่แหละพ่อพี่น้องเครื่องของเฮาจักสิพอหรือบ่พอ ก็บวกกับ เอฟ ซี เพิ่นซอยมาพ่อพี่น้อง นี่แหละเนาะ
มามา
นี่แหละพ่อพี่น้อง อันนี้สิเป็นจอกพ่อพี่น้องเอามาจากเฮือนปู่บอยเพิ่น จอกยางแล้วก็ซื้อนมแพ็คหนึ่งพ่อพี่น้อง ซื้อนมแพ็คหนึ่ง ก็ การยังบ่พอก็หลายเติบพ่อพี่น้อง เฮาซื้อมาเล็กเบิ่งนี่เล็กๆน้อยๆแต่ว่าเบิดเป็นสองล้านพู้นเด้อพ่อพี่น้อง เบิดหลายเนาะ พวกจองพวกจังพ่อพี่น้องเอ้ยหัวกะหล่ำ
กระดับก็ไว้นี่เลยเนาะ
หัวกะหล่ำเอาออกนอกไปได้
ไว้นอกได้
มันอับ
แล้วก็ อาบน้ำก่อนกราบสบายดีพี่น้อง
มาฮอดเฮือนพ่อแม่พี่น้องก็ได้รับข่าวดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็ขอบพระคุณเด้อย่าทางเมืองนอกย่าตอมเอ้ยย่าต้อมทางเมืองนอกเนาะก็ญาติของตาจ่อยพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ฝากเงินมาช่วยเหลือในงานแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝากมาให้เฮาน่ะร้อยดอลลาร์พ่อแม่พี่น้องร้อยดอลตกเป็นเงินบาทก็ สามพันสามร้อย พ่อแม่พี่น้องเงินก็ลงแล้วเนาะ สามพันสามร้อย พ่อแม่พี่น้องเพิ่นฝากมาร้อยห้าสิบก็สิไปให้ยายคนในบ้านเนาะแม่ใหญ่สมพงษ์อีกก็ห้าสิบดอลเพิ่นฝากมาให้เฮาก็ไปซื้อเครื่องซื้อของมาพี่น้องในร้านน้องมวยหั่นแหละเนาะหลายสิ่งหลายอย่างพวกขนมขนมก็เบิดไปก็สองล้านเกือบ สามพัน บ่น้องมวยเนาะ
แม่น
เกือบ สามพัน บาทพ่อพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ขนมปิดพี่น้อง
ขนมปิดที่เฮาเอากันถ่ายเบิ่งแม่นได้รับไปเรียบร้อยเลยเด้อย่าเด้อขอมุกขอบใจย่าหลายๆที่อันเมตตาเนาะ
เนาะก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งให้แล้วเนาะ แม่น
เพิ่นก็ไปอยู่ผู้แต่โดนๆแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยย่าเนาะไปอยู่เมืองนอกเพิ่นก็เห็นในคลิปเพิ่นว่า
เพิ่นก็เห็น เพิ่นก็ฝากเงินมาซอย
ฝากเงินมาซอยหลานชายอันตาจ่อยอะพ่อแม่พี่น้องแม่นบ่หลานชายเพิ่นแม่นอยู่ยายพี่น้องเดียวกันหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็แบ่งเบาเฮาได้หลายอย่างพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ซื้อพวกนมก็เป็นแพ็คก็หลายสิ่งหลายอย่างนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่ว่าร่วมในงานเนาะ
แม่น ก็รวมหมดผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นคิดเห็นเมตตาครอบครัวแหละเนาะพี่น้องพอผู้ใหญ่เสียแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านพี่น้องเอ้ยติดต่อเข้ามาซอยเหลือบ่ว่าสิเป็นทางบ้านสีเขียวแล้วก็ทาง
ทีมงานแหละ
เอฟซีเฮาหรือว่าทีมงานเฮาหมดทุกคนเนาะพี่น้องก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อเฮาก็ดีใจพี่น้องโล่งใจโล่งใจนำแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าของที่เฮาเตรียมมาแล้วนี่ก็ยังมี
ถ้า ถ้ามีแต่ครอบครัวบ่ควรนี่ก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิบ่ได้
ยิ่งใหญ่ปานนี้ดอก
แทบแทบสิบ่ได้จัดซ้ำดอกอันนี้ก็ถือว่าบ่ยิ่งใหญ่ดอกแทบสิบ่ได้จัดซ้ำเพราะว่าเฮางบเฮาบ่มีคันงัวก็งัวก็บ่มีพ่อแม่พี่น้อง
จัดก็จัดเล็กๆน้อยๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แต่ก็ขอบพระคุณบ้านรักสีเขียวเพิ่นเนาะที่ว่ามาช่วยเหลือแล้วก็มาเบิ่งมาแยงซอยเฮาเนาะจังได๋ก็ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆเด้อ
เพิ่นก็
บ่ทักเออเบิดสุผู้ทุกคนแหละให้กำลังใจกันเข้ามา
เพิ่นก็ติดต่อหาผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านเนาะเพิ่นก็ซอยเฮาได้แต่ส่ำนั้นพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าบุญหลายเติบเลยเนาะพี่น้องเนาะ
บุญของตาจ่อยหลายพ่อแม่พี่น้องจะได้กระเพาะกันโอกาสหน้าเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แม่น